สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ ดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับทั้งอาจารย์ปานเทพโพพงษ์พันธ์และคุณหมอขลุ่ยนะคะ คุณหมอโคสิทธิ์วุฒิกุลพานิชสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เริ่มต้นกันที่ Foxo Superfood นะคะครั้งที่
ครับ
14 นะคะยังไงยังไงอาจารย์ปานเทพต้องจัดในครั้งต่อมา เพราะว่าหลายต่อหลายคนที่จองครั้งที่ 13 ไม่ทันครั้งที่ 14 จะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ 18 มีนาคมนะคะ
มีนาคมถูกแล้วครับ
ค่ะเดือนมีนาคมค่ะ
18 มีนาคม 2560
ใช่ค่ะที่อาจารย์บอกว่า 18 กุมภาพันธ์หมายถึงว่าครั้งที่ 13 ค่ะแล้วก็เต็มแล้วเลยถึงบอกว่าครั้งถัดไปคือ
ครั้งก่อนที่ซึ่งเต็มไปหมดแล้วนะครับ
18 มีนาคม เป็นครั้งที่ 14 นะคะ จัดขึ้นที่บ้านเจ้าพระยาถนนพระอาทิตย์แห่งนี้แหละค่ะ ก็คือบัตรราคา 750 บาท เช่นเคยนะคะ
ก็เป็นการฟังการบรรยายและชิมอาหาร
ค่ะ อืม
ในระดับยีนสุดยอดสุขภาพในระดับยีนและรวมถึงอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ที่สุดในโลกเป็นองค์ประกอบด้วยไม่มีที่ไหนชิมได้อีกแล้วนอกจากที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ 750 บาทนี่คุ้มมาก ๆ เลยนะคะ 09 นะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 0960653684-5 0960653684-5 และ 026294603-4 026294603-4 นะคะ
แล้วก็ย้ำว่ารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับมอบให้กับ
ค่ะ
News One นะครับจึงเป็นการช่วยสถานีด้วยดังนั้นก็
อืม ค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับเอาละเรากลับมาตอนที่แล้วที่คุณหมอขลุ่ยจัดกระดูกให้เห็นแล้วนะครับว่าน่าทึ่งมาก
ค่ะ อืม
ก็มีศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งว่าด้วยเรื่องของการ ใช้ถ้วยสูญญากาศ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ผมจะให้ดูภาพที่คุณหมอขลุ่ยทำนะครับคือภาพนี้ หมอขลุ่ยไปทำอะไรครับตรงนี้
อันนี้อยู่ที่ MW Clinic นะครับ
นี่ทำที่คลินิกเลย
ครับผมนี่ที่คลินิกนะ
อืม
ก็คือว่าอะไรครับเชิญครับ
นี่ก็ คนที่มีปัญหานะปวดหัวไหล่ แล้วก็ปวดต้นคอนะครับช่วงนี้นะฮะตรงช่วงกลางหลังเนี่ยครับเขาจะมีกล้ามเนื้อที่ดึงรั้ง
อืม ก็ใกล้แนวกระดูกสันหลังใช่ไหมคะ
ลงมา ใช่ครับก็จะดึงเอา กล้ามเนื้อตรงนี้ขึ้นมาด้วย ทำให้ปวดต้นคอได้ด้วยนะฮะ
อืม
ซึ่งจริงๆเราก็เห็นกันเยอะในแบบนี้กับแพทย์แผนจีนทั่วไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ของผมก็จะมีจุดเด่น
ตรงไหนครับ
เหมือนกันนะครับซึ่ง บางที่เขาก็จะ ครอบปูไปเลยอย่างเงี้ยครับก็มี
อืม
ผมก็จะดูว่าตรงช่วงไหนเนี่ยนะ
ค่ะ
ทำคืออย่างนี้ครับ คือกล้ามเนื้อตรงไหนที่มันสูงมันต่ำไม่เท่ากัน
ดูจากสรีระก่อน
อ๋อ นั่นคือหมายถึง
ดูจากสรีระก่อน
ที่หมอขลุ่ยบอกนี่ก็คือหมายถึงมือเราจะสัมผัสได้เลยรู้เลยหรือเปล่า
ไม่ต้องมือมอง
ดูเลยครับ
มองก็เห็นเลย
มองก็เห็น
นอนคว่ำแล้วเรา
เหรอคะ
เห็นเลย
ก็ดูเห็นเลยครับว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
กล้ามเนื้อฝั่งเนี้ยสูงกว่าอีก
ปูดก็อีกฝั่งหนึ่ง
ปูดกว่าอีกฝั่งหนึ่ง
อืมรู้แล้วตรงนั้นมีปัญหา
เป็นเพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อข้างไหน
ไม่สมดุล
บ่อยๆเหมือนกับนั่งไขว่ห้างที่คุยตอนที่แล้วครับ
หรือว่าใช้โทรศัพท์มือถือถือมือซ้ายมือขวาอยู่ตลอดเวลาตรงนั้นก็จะ
ใช่
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
บอกได้เลย
เอาอย่างนี้แล้วกันแม้กระทั่งเราเดินเนี่ยรองเท้ายังสึกไม่เท่ากันเลย
อ๋อค่ะ อ๋อใช่ใช่
ใช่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 
อันนี้เห็นชัดเลยว่า
ใช่เห็นชัด
อ๋อ
เมื่อสึกไม่เท่ากันก็แปลว่าเราลงน้ำหนักไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยพอนั่งนอนเหยียดขาตรงเนี่ยนะครับขาไม่เท่ากัน
ค่ะ งั้นนอนคว่ำลงปุ๊บเห็นเลย
เห็นเลยครับ
เห็นเลยครับ
ค่ะแล้วทำยังไงต่อ
ทีนี้เราก็ มันก็เป็นสูตรเหมือนกันเราก็ดู ข้างไหนที่มันดึงรั้งไว้เราก็จะมาครอบแก้วอีกข้างหนึ่งให้มันกลับมาเหมือนเราดึงกระดูก
ค่ะ อ๋อ ถ้าถูกดึงไปก็เราต้องดึงกลับมา
ใช่ดึงกลับด้วยครับ
ซึ่งไม่ได้แปลว่าทำครั้งเดียวนะ
อ๋อ
ใช่ครับไม่ได้ทำครั้งเดียวซึ่งเราก็ต้อง ดูด้วยว่าเขาเนี่ยกลับบ้านไปแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมไหม
ค่ะ <chuckles> อันนั้นที่สำคัญเลยนะคะของแต่ละคน
ใช่ครับเพราะว่าโรคเหล่านี้มันเกิดจาก
พฤติกรรม
พฤติกรรมเรา
อืมค่ะ
นั่งหลังงอใช้แบกกระเป๋าข้างเดียวบ่อยๆ
ข้างเดียว
อืมค่ะ
นั่งพับเพียบ
ค่ะ
นั่งโซฟาเอียงๆ
อืม
บ่อยๆนั่งดูทีวีอะไรพวกนี้ครับก็จะเกิดได้เกิด
ค่ะ
ก่อนที่เราจะจัดกระดูกเนี่ยบางคนเนี่ยก็จัดกระดูกไม่ได้เลย เพราะว่ากล้ามเนื้อมันรัดตึงมากเอียงไปนู่นมานี่เราก็จะมีการ
ต้องมัน
คลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ของผมก็จะมีทั้งนวดกดจุด
อืม
คลึงแบบทุยหนาทุยหนาก็จะคล้ายๆกับนวดแป้ง
ค่ะ
การครอบแก้วนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราใช้กันครับการครอบแก้วเนี่ยนะฮะก็จะช่วย
อืม
ให้กล้ามเนื้อคลาย
ค่ะ
เห็นชัดเจนเลยจากที่กล้ามเนื้อ ตึงมากๆพอดึงขึ้นไปมันเหมือนกล้ามเนื้อมันถูกยืดออกอะ
ค่ะ
ถูกดึงออกมา ไอสิ่งที่มันออกมานอกจากการครอบแก้วด้วยก็คือ คนจีนเขาเรียกว่าซาครับหรือว่าตู
อืม
ก็แปลว่าพิษ
ค่ะ
ครับมันจะมีสีดำๆช้ำๆ
อ๋อเหมือนอย่างที่เราทำกัวซาแล้วมันจะขึ้นมาเป็นแดงๆม่วงๆอา
ใช่ใช่ครับเนี่ยกัวซานี่เขาเรียกว่าซาชุไหลก็แปลว่า ซามันมาแล้วออกมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ พิษออกมา
ใช่พิษออกมาแล้วเงี้ยครับประมาณนี้เหมือนกันการครอบแก้วก็เหมือนกันครับการครอบแก้วก็จะเป็นการครอบแก้วเฉพาะจุดเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็จะครอบดึงมาเนี่ย นะเป็นระยะเวลาช่วงเวลาหนึ่งประมาณ5นาที
อืม ค่ะ
5นาทีดึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บในจุดนั้นมันก็
อืม
จากที่มันตึง ตึงเนี่ยมันก็ข้างในเนี่ยมันก็จะมีพวก เลือด
ค่ะ
คนจีนเขาเรียกว่าเลือดเสีย
อืม
อีเสียจริงก็คือเลือดเสียพวกนี้มันก็คือเลือดที่มีออกซิเจนน้อยซึ่งมันก็ทำเลือดออกซิเจนน้อยเนี่ยมันก็จะ เดินทางลำบากมันก็จะไปเกาะตามกล้ามเนื้อตรงนั้นทำให้กล้ามเนื้อมัน
อืม อืม
ยึด
เรียน
มันแข็งตัวเงี้ยเราก็ดึงไอ้พวกเนี้ยขึ้นมา
ค่ะ อืม
ซึ่งการครอบแก้วมันก็จะมีหลายเทคนิคเหมือนกันทั้งที่ ครอบเฉยๆทั้งเดินถ้วย
อืม
เดินถ้วยก็ต้องใช้น้ำมันก่อน เดี๋ยวนี้ผมก็ใช้น้ำมันมะพร้าวชโลมมันบำรุงผิวได้ด้วย
ค่ะ อา
แล้วก็ เดินถ้วยนะฮะ มันก็จะมีหลายเทคนิคบางที่ก็จะใช้
ค่ะ
ทั้งเข็มเจาะ
อืม
เอาเลือดตรงนั้นน่ะทิ้งไปเลย
อาค่ะ ค่ะ
3 ถึง 4 วันร่างกายเราผลิตเลือดออกมาแล้ว250 ซีซีเรา
ก็หมุนเวียนไป
ครับผม
อืม
แต่ว่าจะเจาะทิ้งเนี่ยเราก็ ต้องดูก่อนว่า คนนั้นเนี่ยความดันต่ำเกินไปไหมหรือสูงเกินไปนะ
ค่ะ อืม
มันก็มีปัญหาเหมือนกันเราก็ต้องดูให้ชัดเจนก่อน
ค่ะ อ๋อไม่แต่ตรงข้อพับอะไรเหล่านั้นก็
ก็มีครับก็
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละคน
ครับ ครับแต่ละคนนี้
ครับขออนุญาตเสริมผสมผสานแล้วกันนะครับเพราะคุณหมอขลุ่ยก็จะเน้นเรื่องการนวด
ค่ะ
ที่จริงแล้วเนี่ย มันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เรา เกิดภาวะ เลือดเป็นสีดำในบริเวณนั้นนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่หมอขลุ่ยพูดถึงเนี่ยชัดเจนที่สุดคือพฤติกรรมเรา บิดเบี้ยว
ค่ะ
นะครับไม่สมดุลแล้วก็ทำให้เกิดการรัดตัวของกล้ามเนื้อบางมัด
ค่ะ
นะครับผิดปกตินะครับอันนี้ก็แบบที่หนึ่งนะครับ หรือแบบที่สองนอกจากโครงสร้างที่เราทำท่าใดท่าหนึ่งเป็นประจำแล้วเนี่ย บางทีเราเครียดนะครับ แล้วเราก็ดึงออกซิเจนไปเลี้ยงที่สมองเลือดไปเลี้ยงที่สมองจนกระทั่งดึงบริเวณที่ใกล้ที่สุดคือคอบ่าไหล่แล้วมันรัดตัว
ใช่
คือดึงไปใช้เสร็จเนี่ยไม่มีออกซิเจนแถวนั้น
ครับ
ค่ะ
ก็จะเกิดภาวะเหมือนกับ กล้ามเนื้อก็จะมัดกันเป็นก้อนเลย แล้วก็เลือดไปเลี้ยงแถวนั้นไม่ได้ ก็เกิดการเป็นก้อนนะครับแล้วก็ระบบไหลเวียนก็ไม่ดีนี่ยกตัวอย่างในเรื่องของความเครียดซึ่งก็สัมพันธ์กันด้วย
ใช่
ค่ะ
คนที่เครียดเยอะๆกล้ามเนื้อคอจะตึงครับ
อือฮึ
หรืออย่างที่สามผมพูดต่อเลยสมมุติว่ากินอาหารไม่ดีเช่นกินหวานจัดเลย
บ่า
นะครับแล้วปรากฏว่าหลอดเลือดเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำตาล
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ร่างกายหยุดต้องการที่จะหยุดอนุมูลอิสระที่ค้างตามหลอดเลือดเอาไขมันไปพอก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 ตามหลอดเลือดหลอดเลือดก็ตีบลงระบบไหลเวียนไม่ดีส่งไปถึงไม่ได้กล้ามเนื้อแถวนั้นก็รัดตัวออกซิเจนส่งไปไม่ถึง
ค่ะ
ดังนั้นเวลาเราเอา cupping หรือว่าถ้วย
อืม
สูญญากาศดูดขึ้นมาเนี่ย
อ่า
มันก็จะเป็นการเหมือนกับดึงบริเวณที่เลือดที่ไม่มีออกซิเจนเนี่ย ขึ้นไปสู่ชั้นผิวหนัง
ค่ะ
อ่า
เพื่อเปิดทางให้เลือดใหม่เนี่ยวิ่งผ่านแทนนี่คือหลัก
ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
คิด นึกออกใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วพอมันดึงขึ้นไปเสร็จเนี่ย แน่นอนเขาก็มีความคิดว่าถ้างั้นเดี๋ยวมันก็จะระเหยออกไปเองสักพักหนึ่งพอเราดึงที่ปลายผิวหนัง
อืม ค่ะ
มันก็จะเป็นหลักคิดเหมือนกับดึงถ้วยใช้ถ้วยดึงสูญญากาศเอาเลือดขึ้นไปที่ ผิวหนังข้างบน
ค่ะ
หรือกัวซาก็คือการกระตุ้นแบบเดียวกันให้เลือดที่ขาดออกซิเจนวิ่งขึ้นไปข้างบน
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราผสมผสานทำยังไงหนึ่งควบคุมอาหาร
อืม
2ก็คือเขาสามารถผสมผสานด้วยการใช้คีเลชั่นให้หลอดเลือดบางตัวลง
ค่ะ
3ผสมผสานกับการนวดนึกออกใช่ไหมครับแล้วก็ในขณะเดียวกันยังสามารถใช้โอโซน คือดึงเลือดออกไปในบริเวณที่เสียเนี่ยดึงออกไปแล้วก็เติมโอโซนออกซิเจนแล้วใส่กลับเข้ามาก็ได้
ค่ะ
คือถ้าเราใช้การบูรณาการในเทคโนโลยียุคปัจจุบันร่วมกับภูมิปัญญาที่มีอยู่แต่เดิมนะครับเราจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดและกล้ามเนื้อได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้น
มันก้าวข้ามไปมากเลย
มากกว่าจะบอกเป็นแพทย์แผนอะไร
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะมัน
นะครับ
มัน
ผสมผสานกัน
ใช่เพราะฉะนั้นเราเลยเป็นคลินิกแผนบูรณาการแพทย์แผนบูรณาการ
หลายอย่าง อืม
ที่อาศัยผสมผสานทุกอย่างเนี่ยโดยไม่มีคำว่าแพทย์แผนสัญชาติไหน
อา
เอาเป็นว่าคนไข้หายได้
ค่ะ
เราทำตรงนั้น นะครับทีนี้หลักคิดนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นหลักคิดเรื่องของการดึงเอาหลอดเลือดที่เสียเนี่ยขึ้นไปข้างบนที่ผิวแล้วก็เน้นระบบไหลเวียนเลือดให้ไหลเวียนดีขึ้น นะครับ และถามว่าถ้าเราควบคุมอาหารด้วยทำความสะอาดหลอดเลือดด้วยดึงจัดกระดูกด้วยคลายกล้ามเนื้อด้วย
ค่ะ
มันก็ทำให้ ตอนแรกที่ผมพูดถึงระบบไหลเวียนดีก็จะส่งเสริมทำให้ระบบภูมิคุ้มกัน
ดีไปด้วย
ดีไปด้วยรวมถึงต่อมน้ำเหลืองก็จะดีขึ้นด้วย
อ่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการผสมผสานทุกอย่างรวมเข้ามาด้วยกัน
อืมค่ะ
ครับ มันไม่ใช่มาจากที่ไทยที่เดียวนะครับไม่ใช่แพทย์แผนจีนมันเป็นแพทย์
ค่ะ
ในการใช้ดูดสูญญากาศดูดเข้าไปเนี่ย มีทั้งชาติจีน
ค่ะ
และก็มีชาติอื่นๆด้วยใช่ไหมครับหมอขลุ่ยเชิญครับ
ครับผมอย่างภาพที่เห็นเนี่ยครับเป็นชาวอียิปต์นะครับ
อืม
นะฮะนี่คือผมก็อยากรู้นะครับว่าครอบแก้วมันมาจากไหน
อือฮึค่ะ
แล้วอย่างฝังเข็มเนี่ยเราแน่ใจอยู่แล้วว่าเอ้ยมันมาจากจีนนะ
อืม ค่ะ
อย่างฝังเข็มเนี่ย มันมาจากการทหารครับ สมัยเมื่อก่อนนะครับ
อืม
ทหารสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมียิงลูกเกาทัน
ค่ะ
ฟันดาบอะไรเนี่ยมันฝังเข็มนี่มาจากการยิงธนูเนี่ยเกาทัน
อืม
พอลูกธนูเนี่ยไปปักใส่ทหารคนหนึ่งปั๊บโอ้โหร้องจะเป็นจะตายเจ็บมากๆพอยังไม่ทันถูกเอาเก็บเข้าไปรักษาตัวโดนธนูเข้าไปปักอีกเข็มหนึ่งไอ้อีกดอกหนึ่งปัก
ค่ะ อืม ดอก
หายปวดครับ เฮ้ยเป็นมหัศจรรย์มากเลย เฮ้ยทำไมถึงหายปวดเขาก็เลยพัฒนามาเป็นฝังเข็มหยุดปวดนะฮะ
ที่
อ๋อ
จริงถ้าฝังเข็มเก่งนี่นะครับจะบอกว่า มันทำงานได้หลายอย่างมากเช่น บางคนผ่าตัดไม่ต้องใช้ยาชาเลยถ้าคนเก่งมากๆนั่นก็
อ๋อนั่นก็
ต้อง
ชั้นครู
สุดยอด
ชำนาญในการ
มากๆเก่งมากๆครับ
แต่ผมเคยเห็
โอ
ฮะ
นว่ามีคนทำได้จ้ริงๆ
ฝังเข็มผ่าตัดนะฮะ
คือ ฝังเข็มผ่าตัดโดยที่ไม่ต้องใช้ยาชาเลย
มีฝังเข็มถอนฟันด้วยนะไม่ต้องใช้ยาชาด้วย
ทำได้ แล้วก็
โอ้โฮ
รวมถึงฝังเข็มทำให้หน้าเด้งขึ้น
อ่าฮะครับครับครับใช่ใช่
โอ้โฮ อันนั้นสาวๆชอบเลย
อ้าว ทำไมล่ะครับผมจะเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
คือเราทำงานสุขภาพต้องศึกษาทุกอย่างนี่นะครับ
ใช่ฮะ
คุณจิเคยได้ยินเรื่องของการทำร้อยไหมไหม
อาค่ะ
ก็คือว่าเขาใช้เอาไหมเนี่ยเข้าไปตามกล้ามเนื้อ
ค่ะ
หน้าใช่ไหมครับ
อืม
เพื่อหวังว่าจะเกิดการสร้างหลอดเลือดใหม่
ค่ะ
แล้วเขาเรียกว่า angiogenesis ก็คือสร้างหลอดเลือดใหม่หลังจากเกิดการบาดเจ็บที่เกิดบาดแผลตามแนวที่เราต้องการหน้าก็เลยตึงโอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาก็เลยเกิดตรงที่ว่า ถ้าเราอายุมากเอนไซม์ในการย่อยไหมเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม
บางคนเลยเป็นรอยตลอดชีวิต
อืม
ค้าง
ค่ะ
แต่เข็มเนี่ยมันทำตรงกันข้ามก็คือว่าใช้เข็มแล้วก็กระตุ้นแนวทาง
อืม
แล้วก็ทำให้การเกิดการสร้างหลอดเลือดใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแน่นอนการจะเกิดการแบ่งเซลล์แน่ๆเพราะมันเกิดการกระตุ้นคอลลาเจน กระตุ้นการไหลเวียนนะครับแต่ว่าก็จะมีผลเสียเพราะทุกครั้งที่เราหนุ่มสาวขึ้นจากการสร้างหลอดเลือดใหม่เกิดการแบ่งเซลล์
ค่ะ
เทโลเมียร์ก็จะสั้นลง
เทเมีย ค่ะ
นะครับไม่ต้องแลกกันด้วยในเวลาเดียวกันแต่ผมแค่จะเล่าให้ฟังว่าการผสมผสานเรื่องหลอดเลือดเนี่ย
ค่ะ
นะครับการนวดเนี่ยมันไม่มีบาดแผลเกิดขึ้น
อืม
แต่ว่ามันทำให้ระบบไหลเวียนและการคลายกล้ามเนื้อดีขึ้น
ค่ะ
การจัดกระดูกก็จะง่ายขึ้นเพราะกล้ามเนื้อคลายตัวลง
ใช่ครับ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นพอย้อนเวลากลับไปก็เลยถึงได้รู้ว่าอียิปต์เขาก็มีเ
ใช่
ใช่ครับ
รื่องของการครอบแก้วเหมือนกัน
นี่ภาพอะไรของคุณหมอขลุ่ยนี่ครับนี่คือ
นี่ก็คือ
ถ้วย
ครับผม
นี่เป็นชาติไหนครับเนี่ย
อันนี้อียิปต์ครับ
อียิปต์ดูสิครับเป็นภาพโบราณว่า
อ่าฮะ
เขารู้จักการใช้ครอบแก้วเนี่ยมาตั้งนานแล้ว
คือมันจะมีสองชาติที่ดูเด่นมีอียิปต์กับกรีกครับ
อ๋อ
มาดูอีกภาพหนึ่ง
อ่าฮะ
ค่ะ
นี่ภาพนี้
อ่า อันนี้ก็นั่น
เขาสัตว์เหรอคะเอามาใช้
ครับใช้เขาสัตว์ครับซึ่งผมก็
อ๋อ
เนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยเขาก็มีการเจาะเอาเลือดเสียออกด้วยเห็นไหมมีเลือดนี่ทิ้งเนี่ย
อืม ค่ะเลือดที่ไหล
ถ้าเราดูในคลิปเนี่ยใน YouTube เนี่ยมันก็จะมีคนอิสลามคนมุสลิมเหมือนกันซึ่งเขาก็จะใช้พวกไอ้
อืม
ใบมีดโกนอะใบมีดโกนนะครับจิ้ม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 ก่อนแล้วก็ดูดออกมา
ค่ะ
เลือดพวกนั้นก็เหมือนกับเป็นทรายนะครับคือเขาเอาเลือดออกมาเลยฮะ3-4
ค่ะ เหมือนเลือดเสียออกมา
วันเนี่ย เลือดในร่างกายแล้วเขาจะผลิตออกมา
คือหลักคิดก็คือว่าจากเดิมตอนต้นใช่ไหมครับที่เราดึงเลือดที่ขาดออกซิเจนเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาที่ปลายผิวบนผิวข้างบนแล้วก็ให้ระบบไหลเวียนเลือดอื่นเนี่ยไม่ติดขัดแล้วก็วิ่งผ่านไปนี่คือหลักคิดนะครับแต่บางคนเขาก็บอกว่าถ้าทำอย่างนั้นอยู่ที่ปลายผิวแล้วจะเก็บมันไว้ทำไมเอาออกเลย
เอาออกเลยอ๋
เอาทิ้งไปเลยครับผม
ทิ้งไปเลยแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้ไม่ต้องลงไปข้างล่างใหม่
อ ค่ะ
ใช่ครับ
มันก็จะเร็วขึ้นไปอีกนะครับแต่ก็ต้องคนเจาะนั้นต้อง
ใช่ ชำ
สะอาดต้องแม่นยำ
ค่ะ
ต้องถูกต้อง
อืม
ไม่งั้นติดเชื้อได้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะอะอันนี้ก็
ครับผม อ่า
อันนี้ก็ดีให้เห็นว่านี่เขาสัตว์ไม่ได้ทะลุตัวคนมานะครับ คือเดี๋ยวจะเข้าใจผิด
อ๋ออาจารย์จินตนาการ
นี่คือครอบแก้วเอาไว้
ก็คือเหมือนกับคือเนื่องจากเขาสัตว์ข้างในมันเป็นโพรงก็ใช้วิธีคล้ายๆเหมือนกับเป็นแก้วที่ครอบลงไปแล้วก็ทำให้สุญญากาศ
ใช่ ใช่ครับ ทีนี้จะสูญญากาศได้ยังไงมีก็มีวิธีหนึ่งทำยังไงครับหมอขลุ่ย
ค่ะ อืม
สมัยเมื่อก่อนเนี่ยครับเราจะใช้ ไฟ
อะ
อ่าฮะ
ค่ะ
เขาก็จะเอาแก้วพวกเนี้ยนะฮะไปเอาเหล้าหรือแอลกอฮอล์ไปเช็ดก่อน
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ใช้ไฟเนี่ยไล่อากาศออกไป
อื ม
พอใช้ไฟ ไล่อากาศเสร็จปุ๊บเนี่ยนะก็คือ เวลาเอาครอบเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ไอ้แก้วเนี่ยมันก็จะหาอากาศคือ
อืม
มันก็เลยเกิดการดูดขึ้นมา
ดูดขึ้น
ดูดขึ้นมานะฮะดูดขึ้นมาไอ้เนี่ยฮะในเห็นลูกตามลูกศรพวกเนี้ยถ้าตามพวกพิษหรือว่าเลือดที่มันแข็งตัวเนี่ยมันก็จะขึ้นมากองอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมฮะกองอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อเห็นไหมฮะเนี่ยนี่คือลูกขึ้นมาเหมือนซาลาเปาพวกเนี้ยนะฮะมันก็จะถูกยืดออกมาด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกยืดออกมาด้วยก็ทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวลง
อืม
ทีนี้ความชาญฉลาดของหมอขลุ่ยเนี่ยก็อยู่ตรงที่ว่ารู้จักประยุกต์ไง
ค่ะ
คือเรารู้ว่ามันสามารถดึงเลือดเสียขึ้นมาแต่หมอขลุ่ยประยุกต์ไปไกลกว่านั้นก็คือว่าใช้การครอบแก้วเนี่ยสูญญากาศเนี่ยเหนี่ยวรั้งกล้ามเนื้อให้เกิดการสมดุลด้วย
อืม ค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมครับ
ก็ปกติแล้วเนี่ยคนที่ จะครอบแก้วเนี่ยตรงไหนเจ็บ
ก็ทำ
อืม
ก็ทำตรงนั้น
ตรงนั้น
ค่ะ
ทำตรงนั้นอันนี้เราดูด้วยว่าเอ้ยแนวกระดูกตรงช่วงไหนมันเอียงไปทับด้านไหนเราดึงให้มันกลับมา
อืม ค่ะ อา
มันก็จะช่วยเสริม
แล้วก็ปรับพฤติกรรมการใช้งานของร่างกายด้วยมันก็จะช่วย
อืม
รักษาให้มันร่างกายให้มันทำงานได้สมดุลมากขึ้น
ค่ะ อืมค่ะแต่ย้ำว่าไม่ใช่เพียงแค่ทำครั้งเดียวปุ๊บ
ครับ ไม่ครั้งเดียวแต่ว่า
จะดีขึ้นต้องค่อยๆ
แล้วแต่อาการ
ต้องทำสะสม
ทำไป
ของแต่ละคน
บางคนทำครั้งเดียวก็ดีขึ้นถ้าอาการไม่มาก
อืม
ใช่ฮะ
ค่ะ
ทีนี้การใช้ไฟมันมีความหมายก็คือ ไล่เอาอากาศออก
ใช่ครับ
อืม
ไม่ใช่เอาความร้อนนะ
ค่ะ
ฮะจริงแล้วผมว่าถ้าเอาความร้อนเนี่ย เอาผ้า ไปนึ่งกับน้ำอุ่นมาแปะก็ได้ความร้อนก็ได้จริงนี่คือถ้าใช้ความร้อนนี่ก็คือความหมายก็ผิดไปแล้ว
อืม มาแปะ ค่ะ ค่ะก็ทำให้เหมือนกับเป็นสุญญากาศ
จริงเขาต้องการ ใช่
ครับ
ถ้วยในถ้วยนั้นสุญญากาศ
ทีนี้ ในยุคแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยที่เขาไปเกี่ยวข้องกับการนวดเนี่ยนะครับเขาก็ใช้เครื่องมืออื่นด้วยเช่นใช้อัลตราซาวด์
ค่ะ
เข้าไปในลึกกว่าการใช้ผ้าปูร้อนเฉยๆคือเข้าไปลึกกว่านั้นในระดับกล้ามเนื้อให้มันคลายตัวลง
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเทคนิคเนี่ยมันไม่มีขีดจำกัดละถ้า
อืม
ใช่
เรารู้จักผสมผสานให้หลายอย่างผสมกัน
อืม
ก้าวข้ามอีกแล้ว
<laughs> ค่ะ เอาล่ะนี่ก็คือ
นี่
อ๋อ
อ่าฮะนี่ผมรักษา
อันนี้เห็นเลย
นี่เห็นเป็น
คนไหล่อันนี้ที่บ้านครับ
นี่เห็นเป็นเลือด
ครับผม
ใช่
เสียออกมาเลยเหรอคะ
ก็นี่เขาก็เป็นโรคไห
เขาก็จะดำมาเลยเลือดมาดำเลย
ล่ติดครับ เกิดจาก
อ๋อ
ขับรถนานๆ
ค่ะ
ผมก็ถามเขาว่า พี่ วันหนึ่งเนี่ยพี่ทำอะไรบ้าง
ค่ะ
พี่ทำงานอะไร เขาบอกว่าเขาขับรถส่งของแล้วเขา ยกแขนไม่ขึ้นเพราะเขาต้องอยู่ในท่าเนี่ยเวลานานๆซึ่ง
ตลอดเวลา
ตอนแรกๆเนี่ย ผมยังไม่ได้ทำคือยังไม่ได้ขับรถบ่อยผม
ค่ะ
ก็ถามเขา เฮ้ยมันขับรถบ่อยๆมันขนาดนี้จริงๆเหรอ
อืม
ปรากฏว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผมต้องขับรถเนี่ยขนของ
ค่ะ
ย้ายบ้าน <laughs> ขับรถจากกรุงเทพครับ ไปอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ
โอ้โฮ
ขับรวดเดียวเลยครับ12 ชั่วโมงครับขับอย่างเงี้ยตลอดแล้วพอผมลงจากรถเสร็จปุ๊บผมยกแขนไม่ขึ้นโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ ยกแขนไม่ขึ้น
เพิ่งรู้อ๋อผมก็เข้าใจแล้วว่านี่คือเรารู้สาเหตุว่าเขาป่วยเป็นอะไรเนี่ยเราต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขาทำอย่างเงี้ยผมขับวันนั้นวันเดียวนะเขาขับทั้งชีวิต
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสะสมมานานมากนะคะ
ใช่ครับใช่ครับเขาขับทั้งชีวิตนะครับเขาทั้งไม่รู้กี่สิบปีอะ
อืม
ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังก็คือว่า เมื่อเร็วนี้เรามีที่คลินิกเราเนี่ยนะครับนอกจากการนวดอย่างเงี้ย เราก็มีการใช้เครื่องโอโซนบำบัดกับหลอดเลือด
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อสร้างระบบภูมิคุ้มกันคนที่เป็นสะเก็ดเงินระบบไหลเวียนไม่ดีนะครับ
ค่ะ
อย่างสมมติผมกับคุณหมอไอซ์เนี่ย คุณหมอไอซ์เป็นคนนอนดึก นะครับพักผ่อนน้อยกว่าผมในวันนั้น
ค่ะ
ก็มีการใช้เอาเลือดเนี่ย เอาเจาะเข็มเนี่ย หลอดเลือดดำแล้วสูบขึ้นไป200 ซีซีเหมือนกันนี่นะครับ หมอไอซ์เนี่ยจะเลือดสีดำเลย
อืม
อืม
ของผมเนี่ยจะเลือดเป็นสีไวน์องุ่น
ค่ะ
ผมควบคุมอาหารด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้โอโซนเนี่ยเข้าไปในเลือดสีจะเปลี่ยนจากดำเนี่ยเป็นแดงเลย
ค่ะ
คือเติมออกซิเจน
เติมออกซิเจน
ก็แล้วก็ยิงกลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถผสมผสานกับการนวดได้เนี่ย
อืม
มันสามารถใช้ควบคู่กันไปได้ด้วย
แล้วมันจะทำให้การไหลเวียนดีมากขึ้น
และทำให้การไหลเวียนดีขึ้นออกซิเจนดีขึ้นจากที่มัน ไปไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็แทนที่จะเจาะเลือดเสียทิ้ง เราก็ไม่สูญเสียเลือด
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็สามารถได้เลือดปริมาณที่มีคุณภาพมากขึ้นด้วย
ค่ะ
มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในระบบไหลเวียนให้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ 3นาทีสุดท้ายอยากจะเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
หมอขลุ่ยเชิญครับ
เชิญค่ะหมอขลุ่ยค่ะ
ก็ นะฮะ เทคนิคที่เราใช้นะครับในการบำบัดอาการปวดนะของผมเนี่ยก็จะเป็นอาการปวดเป็นหลักนะการปวดเป็นหลักนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีอยู่หลายแบบที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นจัดกระดูกครอบแก้วยืดกล้ามเนื้อนะฮะกดจุดพวกนี้นะฮะก็
ค่ะ
นะ เรามาทำ ที่คลินิกได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุด
อืม
นะฮะ ก็คือกิจวัตรของเรา
ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ <coughs> เพราะว่าสมมติใน1อาทิตย์เนี่ยคุณต้องมาหาผม1วัน ประมาณ1ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงหรือระยะการรักษาของผมเนี่ยของคุณเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยประมาณแค่นี้ไม่เกินชั่วโมงนึง ผมสามารถที่จะช่วยได้ แต่อีก6 วันเวลาที่เหลือก็คือการบ้านของคุณหมดเลย
คุณต้องช่วยตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ให้ผมช่วยคุณอย่างเดียว
ประมาณนี้ครับซึ่งผมก็จะมี
ค่ะ
เทคนิค บอกว่าคนนี้
อืม
เอวบุ๋มนะให้กลับไปทำในที่บ้านออกกำลังกายยังไงใช้ชีวิตยังไงที่บ้านให้โครงสร้างหรือกระดูก
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยที่มันเบี้ยวไปให้กลับคืนมา
อา
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญ อย่ามัวคิดว่าเฮ้ยผมมาทำให้มันหายเสร็จปุ๊บแล้วนะคุณก็ปล่อยมันหายไปเลย
ครับ
อืม
ผมคิดตรงกันก็คือว่าเวลาเราคุยเรื่องสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
คลินิกเนี่ยเป็นส่วนเสริม นะครับชีวิตจริงเนี่ยคือการกินการอยู่และพฤติกรรม
ค่ะ
ที่จริงพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นหมอให้กับตัวเราเองได้เพราะหมอคนนี้ดีที่สุดอยู่ใกล้ชิดที่สุด
ค่ะ
คืออยู่กับเราทั้ง 24 ชั่วโมง
อืม ค่ะ
ถ้าเราควบคุมการกินได้ไม่ต้องไปหาหมอเลย ถ้าเรามีพฤติกรรมที่ระมัดระวังได้
ค่ะ
ก็ แน่นอนต้องพึ่งหมอแน่ๆการจัดโครงสร้างกระดูกแต่เราก็จะไปหาหมอน้อยลง
ค่ะ
ดังนั้นวิธีดีที่สุดก็คือให้เราเป็นหมอให้ตัวเราเอง นะครับและถ้าใครสนใจอยากจะมาจัดกระดูกกับหมอขลุ่ย
ค่ะ
หรือมาครอบแก้วก็ติดต่อต้องจองนะครับตอนนี้ไม่งั้น
ค่ะ
เดี๋ยวจะ walk in เดินเข้ามานี่จะผิดหวัง
ค่ะ
ต้องจองก่อน
ใช่ค่ะ MW Clinic นะคะเปิดวันจันทร์ นะคะจนถึง
ครับ วัน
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 อังคาร
อังคาร
อังคารจนถึงวันอาทิตย์นะคะก็คือหยุดวันจันทร์นะคะ
ถึงวันอาทิตย์ ครับ ครับ
ครับ
ตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่
ครับ
02 276 5093 4 02 276 5093 4 และ 0960812533 0960812533 นะคะครั้งหน้าหมอขลุ่ยยังอยู่กับเราต่อ
แล้วก็แสดงให้ดูคราวนี้จะลงมือปฏิบัติ
ค่ะเอาละค่ะ
ดูว่าทำยังไง
ติดตามชมกันในครั้งต่อไปวันนี้ขอบคุณอาจารย์บันเทพค่ะขอบคุณหมอขลุ่ยนะคะ
ขอบคุณครับ
ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
Manager Alkaline Water Quality Water Quality Life.
Manager Lab คลินิกเทคนิคการแพทย์คือคำตอบและความมั่นใจ ในการดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก